สวนเล็กๆของเรา ได้พอได้กินได้ใช้ ไม่ต้องไปซื้อ ทำความสะอาดสวนไร่เรียบร้อยหน่อยหนึ่ง ฝนตกหญ้ามันเยอะแผนกตัดอยู่นู่น เราแผนกถอน ถอนเพิ่งจะเสร็จเมื่อวาน ถอนยาวไปนู่นเลย สบายตา นู่น เพื่อนร่วมไร่เราปลูกข้าวโพดเด็กๆเราหายไปไหนหมดแล้วนู่นมีเงิน มีเงิน มีทอง มีโชค มีลาภ มาแล้ว มาแล้ว มีเงิน มาแล้ว มาแล้วไปเล่นไหนมาไปนะนั่งไปดู ไปดู ไปดูลุงเขาตัดหญ้าเหรอ <laughs> นู่นสามีตัดหญ้าแน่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 รังแกจะรังแกอีก เรียกมายังจะมาแงบแงบอีกนะอย่าสิอย่าแกล้งกัน ไปเลย ไป ไป อย่าแกล้งกัน อย่ามาแกล้งกันนะ อย่าแกล้งนะอากาศดีมาก ไม่มีแดดเลยวันเนี้ย ดื้อ มีเงินมีทองอะดื้อ มือใหม่เดินสั่นหน่อยนะ หลังบ้านเดินมาหลังบ้านหน่อย เมื่อกี้หน้าบ้าน เออ ยังรกอยู่เลย นี่ก็พอได้กินแล้วนี่ ออกแล้ว เก็บใส่ตู้เย็นไว้เยอะแยะหมดแล้ว อืม ไปหมดแล้วมั้งต้นของเรา เออ ไม่พอได้กิน พอได้กินที่หลังบ้าน จะรกๆหน่อยนะ ฮ่า ต้นอันนี้ไปไหนหมดแล้ว มะนาวออกลูกป่ะน้อ เออ ต้นนี้ไม่มีลูก ไม่มี นี่พอได้ลูกมั่ง ยังได้ลูกอยู่ มีลูกต้นเดียว ก็ยังดี ดูแลกันไป พอใส่ พอใส่ปุ๋ยแล้ว ฝนไม่ตก บ้านเราตกยาก บ้านโป่งเนี่ย ตกยากเหลือเกิน มานี่ละ มีเงิน มีเงิน ทำอะไร หิวน้ำเหรอ น้ำตัวเองก็มีนะ อย่ารังแกนะ โตแล้วนะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ จะโดนนะจ๊ะ พริกเราหล่นหมดเลย ไม่ได้เก็บเนี่ย เอามาเก็บแล้วเนี่ย พริกหล่นหมดเลย พริกหอมเรา หล่นพื้นเต็มเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ เดี๋ยวอะไรมาเก็บ นี่ก็พริกจินดา เริ่มออกอีกแล้ว สวนเราก็มีประมาณนี้นะคะ ได้พอได้ หาของในสวนนี้แหละเก็บกิน ไม่ต้องไปซื้อประหยัด เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจไม่ดีด้วย มะเขือ ยังไม่ออก พริกอันนี้ก็ยังไม่ออก กลับมาทำ จากที่ขายของมาทำไร่ ไม่ให้ทำไร่ปลูกผักปลูกอะไรกินนิดๆหน่อยๆ อากาศก็สดชื่น ร่างกายไม่ไหวขายของไม่ไหวแล้ว อืม นี่ลุงเขาปลูกข้าวโพด สวนข้างๆปลูกข้าวโพด มีเงิน มีเงินเอ้ย มีเงินจบด้วยการมีเงินนะ